พวกเราผู้นำเชียร์และสแตนเชียร์คณะสีชมพู พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับพวกเราหน่อย ได้ไหมคะ
อัตลักษณ์โรงเรียนนาดูนประชาสรรค์ พวกเราขออัญเชิญบทเพลงประจำสถาบัน
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเป็นแม่ดั่งแผ่นดิน ผู้หล่อหลอมจิตใจลูกหลานชาวอีสาน ให้รักและเทิดทูนในรากเหง้า ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะดำรงไว้ซึ่งมรดกแห่งวัฒนธรรม สืบสานวัฒนธรรมอีสานให้รุ่งเรือง สมพระเกียรติยศตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ผู้นำเชียร์และสแตนเชียร์คณะสีชมพู โรงเรียนนาดูนประชาสรรค์
เพิ่นว่าบัวอาศัยน้ำป่าเพิงวังตม ไผกับนายก็อาศัยกันโดยดาว เพิ่นว่าเสือสางสางกวางฟานกะเพิงป่ ป่ากะอาศัยสัตว์สิงหายจังหนาแน่นดอกมืดมุ่ง เฮาอาศัยเปิงบานมีกษัตริย์ปกครองไทย ราชจักรีวงศ์สืบไหวครองบานไห่ดอกหงเฮือง เมืองอีสานฟู่เฟืองได้กินอยู่สุ่มเย็น น้ำพระทัยเสื้อพะวงทุกพระองค์คอยยืน ศิลปะวัฒนธรรมพลิกฟื้นได้กลับคืนมาอีกเทือ น้ำพระทัยพระเทพเจ้าพระองค์ท่านอยู่เจริญ น้ำพระทัยพระเทพเจ้าพระองค์ท่านอยู่เจริญแน่เด้อ
พระมารดามิ่งแก้วองค์ทรงเยือนผู้ไทย พระแพ้ไหมพระแม่ให้ทรงได้ดูแลไทยบ้านโพนเสื่อนใจแท้แม่พระไทยไปเบิ่งแย่ พระพันปีพลิกพื้นดินที่แห้งแล้ง พระบารมีของพระองค์ทรงสำแดงดังสายฝนชโลมแรงเย็นศิราพระบริบาลดังสายฝนชโลมแรงเย็นศิราพระบริบาล
เจริญลาภเจริญยศเจริญวัย เจริญใน บุญบารมีเลิศล้ำ สมเด็จพระเทพที่ฟ้า ทรงมาช่วยนำเจริญรอยธรรม เจริญรอยไทย จอมกวีศรีประชา ข้าบาทไพร่ฟ้า ทอดพระปรีชาทั่วไป ร้อยกรองบทงานสิ่งซ่อนงานศิลป์ของไทย และเป็นหลักชัย ของนักเพลงสยาม เอาใจรวมมารวมร้อยเป็นเกลียวกลม ทอแทนพรหมปุราชพระบาทตา แล้วโปรยไม้ดอกหมื่นสี ที่พร้อมาสงามบูชาในนามนักเพลงทุกคน
ห่วงข้าน้อยคอยห่วงใจสุขคนไทย องค์พระเทพไทยรัตนา แผ่นดิน อาจรรามองค์วิสิตศิลปินทั่วธานิน ยิ่งยงสรรเสริญ ดังดวงดาวเทิงฟ้า องค์แทนปันแสงลงมา ไทยสุขเย็นทั่วลา ปวงประชาราเดือ ย้อนพระบารมีองค์รัตนา หาเนายังกังเกินพระเทพไทยใสเลิงเลิงดังแก้วทางเทิง ถวยพระพรนารีรัตนา ประเทศฟ้า พระกนิษฐาทรงพระเจริญ
โอมนมัสสิวายะ โอมนมัสสิวายะ โอมนมัสสิวายะ
ณดินแดนแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทิพยพิมานของพระผู้เป็นเจ้าเหนือยอดเขาไกรลาศสมชื่อสมนามปราสาทพนมรุ้ง เบื้องหน้าด้านทิศใต้พลันปรากฏภาพสลักอุมามเหสวนพระศิวะเจ้าและพระแม่อุมาเทวีสองมหาเทพผู้มั่นคงในความรัก
ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน ก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขให้สันชิดชายชวน ห่างกันสุดคำครวญหนาวลมกลับหวนรักไกลกัน คำยังรำพันฉันยังคงจำรักรักรักใครฝากคำไว้จำนั้น แต่คนกลับลืมคำไม่จดไม่จำช้ำใจพลัน คอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันให้มันคอยนอนยังละเมอ เธอ อยู่หน ใด วอนลมจะพัดพาคู่รักของข้าคืนจำทนฝืนอ่อนสะอื้นหนาวสวงใน ลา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  อยู่แห่งไหนหรือลืมคู่ใจคนเก่าก่อนลมยังครางครวญพาใจปวนปั่นหนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอนอกพี่ป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนอยู่เดียวดายจงเอ็นดูใจ ใคร เฝ้า ลงคอย คะแนนคะแนนลูกแม่ พ่อของเจ้าหายไปณแห่งหนใด หรือต้องการทดสอบความภักดีของแม่ เจ้าจงกลับไปตามพ่อของเจ้าเถิด เจอไหมคะเนตร ข้าขอวอนลม ช่วยนำพาคนรัก กลับสู่ใจข้าคืน โอม วอนลมจะพัดพาคู่รักของข้าคืน จำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลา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  อยู่แห่งไหนหรือลืมคู่ใจคนเก่าก่อน ลมยังครางครวนพาใจปวนปัน หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอนอกพี่ป้องกันลมเคยสุขให้สมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนอยู่เดียวดายจงเอ็นดูใจ ใครเฝ้าลง คอย นั่นองค์ศิวเทพใช่หรือไม่